เรามีโอกาสที่จะเป็นมากกว่าแค่ Overlord เรามีโอกาสที่จะเป็นพระเจ้า ลืมภาพเดิมของสวรรค์เพราะมันต้องแบบนี้ บริหารยกเครื่องโทดาม ด้วยเธอและเนยและฉัน เมื่อไปยังเบื้องบน ได้ของบัลลังก์เทพสมใจ สามนรกอย่างเราจะสร้างสวรรค์ไม่ซ้ำแบบใคร เก็บกว่าธรรมเนียมโบราณนานาเสกสรรเป็นสิ่งใหม่ จะไม่หอคอยแก้แกล้งซ้ำประตูฟังหมูปลืงพลาย เมื่อไปยังเบื้องบน ดินแดนสวรรค์สัญญา วิญญาณนับแสนเมืองล้านให้ได้บัญชามาล้อมหน้า เราตัวเป่งนั่งนกถึงขาก็คนก็ย้ายมาจางๆได้ไว้ร่วมสวรรค์นรกโชคช่วยมาครอบครอง ลองดูสิถ้าฝันเป็นจริงเมื่อใด
เราฝันเปียกได้ปะ
ใช่ลองดูลองดูจะทำอะไรได้มากมาย
ได้เสื้อผ้าไหม
ใช่หมู่มวลเทวดาพากันโยมซีโลลาน
ฉันขอเอากับเทวดาลานได้ปะเอาปีกมาตัดเป็นชุดดูสักทีและที่โคตรดีเจ้าหญิงจอมยังมันได้เปิดทาง
และที่โคตรดี ให้เราเทพดอกท้อต้องเดินสาสางเป็นเทพเมื่อใดจะบอกไปดังๆไอ้พวกสบประมาทกูไว้หมดเวลาแล้วรู้ไหมจะจับขังและฆ่าจนดิ้นทรานทรมานมึงให้สะใจ เมื่อไปยังเบื้องบน อาณาจากเทพแสนเรื่องงามไม่ต้องไปตบตีกับพวกวิญญาณก้าวสู่ฝันบนบันไดจองอารานจะเป็นสารโลกที่กับพระเจ้าใครลองบูชา
จะเป็นสารโลกที่เกี่ยวกับพระเจ้าใครลองเริ่มบูชาอยู่ในแดนสวรรค์มาแล้วจะตาย
เราจะไปปราบมันให้ต้องใช้จากท้องฟ้าไปทุกชั้น
จากท้องฟ้าไปทุกชั้นเมื่อฉั
และฉัน
นขึ้นบนนั้น
ขึ้นบนนะ โดนกูแน่